เล่นได้เล่นได้ลงลง
เท่ากันเลยเนี้ย
อย่ามาห้ากันมาในนี้มันอายเขา
รถด้วย
ล็อกกันลุง
มีระเบิดบ้านรถไปจอดใกล้ๆก็ได้นะถ้าจะเล่นในบ้านมันอ่ะรอทุกคนมาบอกว่ามันอยู่เรียกมา
ในบ้านมีดเสียเปรียบด้วยกูบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนลุงเพิ่มเพิ่มความ
ไปไปเอารถไปจอดใกล้ๆจะได้อุ้มได้สะดวกไปเร็วๆมีระเบิดปะมีระเบิดปะ
มีมี
ลองชนกันเองลองชนกันเอง
ไประเบิดดิไประเบิดดิ ไประเบิดเร็วก่อนที่มันจะมากันเยอะเร็ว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 
มาแล้ว
ไม่ลดไม่ลด
ชุบเพื่อนด้วยนะอย่าลืม
แต่ บ้านไม่เนี่ยเปลี่ยนจากนครบ้านอ่ะ
ชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเพื่อน
นั่นเลยเพื่อน
ถ้าเพื่อนล้มตายจริง
สู้เท่าที่ไหว
เพื่อน
หมอเทวดาเร็วโกโก้มาแล้ว
ใช่เราต้องช่วยกันพี่ชุบทุกรอบอ่ะ
มาได้เพื่อนมาตามหลัง
สามแล้วพี่ชั้นสามละ น่าอยู่
น้องน้องครับน้องเลขอะไรอ่ะ
ตำรวจกำลังจะมา
ปืนไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ปืนมันมียากันเทเซอร์กัน
ตำรวจกำลังจะมานะตำรวจกำลังจะมา
ว่าอยู่พี่
ใช่เมื่อกี้มัน
กินยาด้วย
รับแจ้งถึง
แจ้งตำรวจแล้วเหรอไอ้เหี้ย
โอ้กลัวจังเลย
กลัวจังเลยไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจไอ้สัตว์
ไว้พี่สกอตขี้ขาดจังเลยครับพี่
กินยา
ถ้ารู้ว่ากลัวก็ไม่ควรจะมาเล่นตั้งแต่แรกนะครับผมถ้าเป็นคนขี้กลัว
มาเลย ไป
ไฮตื่นไอ้สัตว์มึงอยู่ไปที่ไอ้เหี้ยไอ้ไฮรถซิ่งไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วรถไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วปล่อยแม่งแล้วปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายฟรีไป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 
เราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่นแล้วเฮ้ยเราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่น
เล่นแล้วตำรวจกำลังมาเล่นแล้ว
ต้องเล่นเราต้องเล่นเอาเลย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  ต้องเล่นเราต้องเล่น
ทำอะไรนอกบ้าน
ก็กว่า
ตายหนึ่งเอ้าเออ
ถอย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 กูเตียงถอยถอยเออตีไป
พี่พี่ถอยพี่ เราต้องเล่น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 
นะใจเย็นนะ
มาเล่น
เฮ้ยมาตรงบันไดเยอะ
เฮ้ยเราเล่น
ตรงบันไดเยอะ
มาเยอะมาเล่นตรงได้
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เพื่อนจุ๊บอยู่เพื่อนจุ๊บอยู่
มา
cover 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 ตีระวัง
ตายหน่อยหน่อย
ตีไปตีไปตีไปให้เซิร์ฟเล่นก็ได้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 
อย่านัวอย่านัวค่อยเล่นค่อยเล่น
ให้เซิร์ฟ
เล่นชุบเพื่อนเล่นชุบเพื่อนเล่น
ค่อยค่อยค่อยไหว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 
แจ็คออนเดอะแหลกออนแหลก
ค่อยเล่นนะ
สวยเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้คนจะตายแล้วสวย
หลบสวย
อะไรอ่ะ
หลบสวย เปิด
ไอ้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 คีแอคที่มันชุบเอาไม่ดีสวย
สวย
บอสเอา
กูไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้เหี้ย
ชุบไหมไอ้ฟูไอ้สัตว์ไม่รู้สิบเปียมึงอ่ะ ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
พี่โนตื่นพี่โนตื่นครับพี่
ตายไปดิเฮีย
ยืมมึงเจ๋งอ่ะ
มาครับ
ยืมมึงเจ๋งอ่ะ
แม่งวับ
ไอ้จริงไอ้จริงเด็กเขียวไม่ดีสัตว์ตายซะไอ้เฮีย
หัวมังกรแม่งดิ
เฮียอะไรไอ้สัตว์อ่ะพี่กูลำคุยเนี่ย
กูบักเฮียอะไรเนี่ยกระโดดมาข้างนอก
กำแพงพี่โนหัวจุกกำแพง
โอ้เล่นกระจอกไอ้เฮียคนอย่างโง่ไอ้เฮียเล่นเยอะก็เปล่าไอ้สัตว์โง่เหมือนเดิมไอ้เฮียรับอีกเพิ่มมั้ยรับเพิ่มอีกป่ะไอ้สัตว์รับ เอ็ม หนึ่ง ป่ะมึงอ่ะ
มากว่ะปากเหม็นไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเฮียอะไรไอ้สัตว์
ไปกูจะไปแจ็คต่อ
ผมตื่นพี่ชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ถอย
กูคนเดียวปะเนี่ยไอ้โก้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายพี่หน่อยตายพี่หน่อยโก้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 
วับจัดไอ้สัตว์ กูชุบแจ็คเอง
ออกไปเลยครับออกไปเลย เจ เค ออกไปเลย เจ เค ออกไปเลย
ผมต้องช่วยชีวิตตัวเองก่อนนะเขาปองร้ายผมมากคุณตำรวจ
อันนี้บ้านเขาไงครับบ้านไปเลย
ผม ผมจะไปนี่ไงผมกำลังจะไปนี่ไง
ไอ้เหี้ย
อ่าก็เหมือนก็มีดีแค่จำนวนปะวะเอา
ปัญญาอ่อนปะวะไอ้เหี้ย
ก็มีดีแค่จำนวนปะวะกูถามจริงเถอะ
วับวับวับจะจัด
หอเพื่อนไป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 หอเพื่อนหอเพื่อน
ไอ้ไอ้บอกชีเด้งดิ
หอเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยมึงขอโทษอีก
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โนใจเย็นก่อนพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเคลียร์เพื่อนเราก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โนใจเย็นพี่
มาดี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 
ไม่เพื่อนเราติดคุกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
อัพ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 
มาดีมาดีมา
เหรอวะกูนึกว่าวัดไอ้สัตว์
กูอยากสวนด้วยไอ้เหี้ยกูไม่โง่
หัวนี่ไง เหี้ยอะไรพูด
จุบเพื่อนได้ปะครับจุบเพื่อนได้ปะ
ต้องซ้อมเยอะๆได้ดู
เพื่อนได้ปะเพื่อนได้ปะ
นะครับถ้าไม่ออกโดนจับแล้วนะ
ลุกแล้วแจ้งบุกรุกให้หมดเลย
จุบเพื่อนได้ปะจุบเพื่อนได้ปะ
ก่อนเขากดจริงเขากดจริงเขากดจริง
จุบเพื่อนได้ปะ
พี่ต้องออกนะครับไม่ออกจับแล้วนะ
มึงชุบดิเหี้ยมึงจะถามทำไมมึงชุบมึงก็ได้แล้วไอ้สัตว์
ออกเลยครับ
คนช่วยข้างบน
ออกเลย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 
ชุบดิชุบดิชุบดิ
พี่เปปะ
ชุบดิไอ้เหี้ยชุบดิ
หอเพื่อนเราออกดิหอเพื่อนเราออกดิหอเพื่อนเราออก
ไปแล้วนะคุณตำรวจแจ้งบุกรุกได้นะ
มึงชุบได้เว้ยมึงชุบได้เว้ย
จานจานจานมาชุบให้หน่อยมาชุบให้หน่อย
อย่าช่วยบอยนะ
มีมีมียาชุบปะ อ่าชุบชุบ
ไอ้บอยตื่นไอ้บอยตื่นตื่นปะวะ
ผมชุบไม่ได้ผมบักผมบักผมบัก
บอยบอยชุบเพื่อนข้างบนที่บอย
โดนนะ
ผมชุบเป็นคนเนี้ย ผมชุบไม่ได้ว่ะ
ชุบไม่ได้นะชุบไม่ได้นะครับชุบไม่ได้นะ
งั้นก็ก็ให้หอมไปแล้วครับ
ห่อไม่ได้ครับคือเจ้าบ้านเขาแจ้งความมาแล้วในตรงเนี้ย ยังไงก็ต้องเอากลับไปทำคดีครับ
จับไหมครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดนจับนะครับน้อง
อ่ะแทงตำรวจนี่ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันไปไป
ไอพิงค์มึงเอาจริงดิมึงซื่อบื้ออะไรขนาดนั้นมึงแค่แบบเอาศพวิ่งออกไปข้างนอกอะไอ้เหี้ย
กลับกลับกลับแล้วเอ้าเขาอุ้มเขาอุ้ม
น้องน้องน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องทำไมทำเงี้ยน้อง
อุ้มอุ้ม
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องมึงทำงี้ได้วะน้องน้องเอาดูนั่นตำรวจดูดิเอาเอา
มึนจัดไอ้เหี้ยพิงค์มึนจัดไอ้สัตว์
น้องเหี้ยอะไรมึงน้องเหี้ยอะไรน้องเหี้ยอะไรฮะมึงพูดดิมึงน้องเหี้ยอะไรทำแบบนี้เหี้ยอะไรไร้สาระดิโง่
อย่าอ่อนเดี๋ยวเฮีย
เออ
กูจะชุบเพื่อนกูก็ไม่ให้ชุบจะให้ห่อก็ไม่ให้ห่อ
มึงหุบปากไปเด็กเหี้ย
การเป็น เอส ซี บ้านและไอ้เหี้ยแข่งรถซิ่งไอ้เหี้ยมีปัญญาซื้อ
แล้วมือเหี้ยอะไรมึงเข้ามามึงก็ต้องนี่ก่อนเว้ย
อติผม
บอกให้หยุดก่อนทำไมวะ
ชุบปักอะ
แล้วมึงได้ชุบใครอีกปะล่ะ
ยังไม่ได้ชุบเลยเดี๋ยวติเอาลุงไปชุบนะผมมี เอ ดี อยู่
จะตีแม่งให้ออกแก๊งเลยพวกเกียเนี่ยไอ้สัตว์ไปรับสภาพไอ้พวกไอ้เหี้ยบอล
อ่าพี่ชุบให้พี่ ชุบปะมึงโดนมึงโดนแทงตอนชุบเหรอ
อืม
นี่ศพลุงใช่ปะ
ใช่ใช่
ตอนแรกพี่นึกว่าศพชักนมกูด่าแม่งซะตัวมันแปลกมากเลยเว้ยกูไม่ได้แบบพี่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแบบคือไม่ได้ยืนนิ่งๆอ่ะกำลังตีอยู่อยู่ดีพี่โดนมันอนิเมะอ่ะ
มันบูทมาไงบูทมาไง
ไอ้เหี้ยไม่แต่พี่ไม่ได้โดนแทงมันแทงเลยนะ
ใช่ใช่มันบูทมาไง
อนิเมะพี่ได้เลยอ่ะเออต้องต้องเรียนรู้ทริคใหม่ละมันเดี๋ยวพี่ชุบเองกิฟมา
กิฟมาอะไรกิฟศพอะไรวะ
ไม่ใช่กิฟ ยู เอ เอ บี ซี มาพี่ไม่มีเลขแปดสองเก้าชุบหมดแล้วตำรวจมันงงอะไรวะ
เพื่อนผมตามอะไรครับตามอะไรเอาเข้ามาเอามา
มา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 จับมา
มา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 จับมามาจับ
มามามา
มาจับมามาจับมามาดูมามาดูมา
ไอ้เหี้ยมามาไล่เร็วเร็วเร็วรีบถล่มถล่ม
ไอ้เหี้ยกูกูก็ยืนอยู่เฉยๆนะเว้ยกูก็ตายเฉยเลยไอ้สัตว์งงอ่ะ
เร็วถล่ม งงบ้างงงบ้างงงบ้างโดนอย่างนั้นอะว่าแบบ
ตายเฉย
ไม่ได้ยุ่งอะไรเหี้ยกับมันทีแรกไม่โดนมันเทียงแล้วทีแรกปุ๊บอนิเมะเลยกูงงเลยเหี้ยทิกไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาระเบิดไประเบิดคุกไว้รอเลยไปไประเบิดคุกไว้รอเลย